61ครับ ท่านธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส
ตังโค นะภะคะวันตังเอ วังกัลยาโน อิติสัตโตอาภุทโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ดังนี้
ท่านธรรมยังพุทธาภิติติงกโรมาเส
พุทธวาลหันลวรตาธิคุณาภิยุโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพธิสิโยสุชนะตังกมะรังวาสุโล พระองค์ใดทรงกระทำ ชนชั้นดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมรณังศิลสาสิเนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้า พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมังมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปฐมานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสะหัสสมิทาสีวะพุทโธเมสามิอิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตัสสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้เพื่อประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันติหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้า พเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมานายายังปุญญังปัสสุตังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น อาเยนาวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตือนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเลสังวาริตุงวาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
ท่านธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมะเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้
ท่านธรรมยังธรรมาภิติติงกโรมะเส
สวากขาตตาธิคุณโยคาวาเสนะเสยโย พระธรรมเป เป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปาคปริยัติวิโมกขเพทุ เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธาลีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังสารังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงเก้า ธัมมัสสะหัสสมิทาสีวะธัมโมเมสามิกิสโล ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขาสภาตาจาวิทาตาจาหิตัสสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันติหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัจเจนะวัตยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันนามา นายะยังปุญญังปัสสุตังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กาย
วาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายัง กรรมหน้าติเตือนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหันตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเลสังวาลิตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
ท่านธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะ วะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีการณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้
ท่านธรรมยังสังฆาภิติติกโรมาเต
สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาธิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัคคิโตอริยปุคคลสังฆเสโต เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวลาสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงเก้า สังฆัสสะหัสสมิตาสีวะสังโฆเมสามิกิสโล ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัสสาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันอิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันติหังจริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันนามา นายายังปุญญังปัสสุตังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเหตุแห่งบุญนั้น ปา เยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมายายัง กรรมหน้าติเตือนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอาจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเลสังวาลิตุงวาสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป